ห้า ลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์ได้รับโชค มีโอกาสที่จะเกิดพญานาคประทานพร ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งได้รับอิทธิพลดีๆ จากดาวพระราหู และเทพเทวดาทั้งหลายเรามาเช็คกันเลยนะคะว่า ห้า ลัคนาราศีนั้นจะประกอบไปด้วยลัคนาราศีใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็นหนึ่งในห้าลัคนาราศีที่มีโอกาสได้รับโชค ได้รับพญานาคประทานพรในครั้งนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะถือว่าในดวงชะตาสำหรับเดือนมิถุนายนนี้จะเริ่มขยับดีฟ้าเปิดดวงเปิดมากยิ่งขึ้น การเงินของคุณจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใครที่ติดขัดหรือมีสภาพคล่องที่ไม่ค่อยดี ก็จะเริ่มแก้ไขปัญหาได้หมุนเงินได้นะคะ รวมถึงชาวพิจิกบางคน มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน มีเงินพิเศษพิเศษเข้ามา คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของความรักและเรื่องของการเงินค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีหนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้บ้าน หนี้รถนะคะ ต่างๆนานาหรือแม้แต่กระทั่งหนี้นอกระบบ คุณจะสามารถจัดการได้ค่ะ อย่างน้อยๆเลย คุณจะมีเงินปิดบัตรเครดิตสักใบหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีโอกาสได้ชิมลางงานใหม่ ได้ทดลองทำงานแปลกๆ ได้เริ่มต้นในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดที่จะเริ่ม อันนี้หมายถึงสิ่งที่ถูกกฎหมายและสุจริตนะคะ อาจจะเป็นลักษณะงานแปลกใหม่ เป็นหน้าที่แปลกใหม่ เป็นภาระความรับผิดชอบแปลกใหม่ที่คุณจะได้หยิบ คุณจะได้จับนั่นเองค่ะ และการหยิบจับอะไรในช่วงนี้ส่งผลให้เกิดสิ่งดีๆแก่ดวงชะตานะคะ สิ่งใหม่เข้ามาเป็นโชคเป็นลาภนะ คำว่าสิ่งใหม่ตรงนี้สามารถตีความหมายไปถึงเรื่องของการเงิน และบุคคลหน้าใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณด้วยนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะลืมตาอ้าปากได้ ได้รับข่าวดีมีความเจริญก้าวหน้าในดวงชะตา ไม่เพียงแค่ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ยังส่งผลดีไปจนถึงปลายปีเลยก็ว่าได้ทีเดียวค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ